สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้อยู่ใน recap ประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ทองคำเนี่ยเทลงมาเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยเนาะสำหรับ recap นี้นะครับอ้างอิงจากไลฟ์เมื่อวานเนี่ยผมขออนุญาต insert ตรงนี้ หวังว่าจะเป็น insert เดียวในไลฟ์นี้นะครับ เพราะว่าไม่อยากจะตัดต่ออะไรมากกว่านี้เนาะซึ่งโอเค เรามาดูในส่วนของ recap นี้กันนะครับ recap เนี้ยผมเทรดด้วย SMC นะครับก็คือ pure SMC อย่างเดียวนั่นแหละ แต่ว่าประเด็นนะครับมันอยู่ที่ว่าtime frame ที่ผมใช้นะมันก็จะมีประมาณนี้นะครับหลายๆคนชอบถามเนาะก็คือจะเป็น time frame ใหญ่กลางแล้วก็เล็กนะครับก็ H1 เนี่ยใหญ่ M5 กลางแล้วก็ M1 เนี่ยเล็กนะครับหรือว่าคุณเนี่ยจะ add on ไปมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้อง fix time frame เอาไว้ หรือว่าถ้าสมมุติว่าจะ fix เอาไว้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเลย ในเคสนี้นะครับเป็นออเดอร์ต่อกันจาก ไลฟ์สดเนาะเมื่อวานนะครับถ้าใครดูไลฟ์สดเนาะคุณก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับคุณก็จะเห็นภาพประมาณนี้ก่อน ที่ผมเนี่ยจะลงไลฟ์สดไปเนาะภาพมันจะตัดไว้ประมาณเนี่ยประมาณตรงนี้ อ่ะประมาณตรงนี้นะครับ ซึ่ง supply ตรงนี้ในไลฟ์เนี่ยผมยังไม่ได้วาดนะครับ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนั่นแหละ อย่างแรกเลยตอนที่เราไลฟ์อยู่นะครับ กราฟเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ TradingView ผมหมุนอยู่นะครับ คาดว่าเน็ตน่าจะไม่ดี โอเค กราฟเนี่ยอยู่ประมาณนี้ ถามว่าผมมองยังไงนะครับ ผมเนี่ย ในฝั่งของเทรนหลักเนาะผมยังอยากมองว่ามันเป็น uptrend อยู่ แต่ว่าด้วยความที่เทรนรองหรือว่าในสวิงนี้เนี่ยมันเป็นในส่วนของ downtrend ใช่ไหม เราก็โฟกัสในเทรนตรงนี้ได้นะครับ จริงๆผมมองว่ามันอาจจะเป็น major trend ด้วยสำหรับ day trade เนาะก็เลย bias สองฝั่งไปเลยเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นกันในไลฟ์สดนะครับ หรือว่าตรงนี้เนี่ยผมจะวาดให้ดูใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือกราฟเนี่ยมีการ BOS ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเป็น order flow นะครับที่กราฟทิ้งเอาไว้ตรงนี้ ซึ่งผมเนี่ยจะรอ confirm ที่ตรงนี้เลย แต่ point ก็คือว่า เอ้ย มันเนี่ย ไม่ให้เราสักทีหนึ่งนะครับ เหมือนกราฟเนี่ยไม่ยอมจะกลับไปเป็น setup ในฝั่งของขาขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือว่าหลังจากที่ผมรู้แล้วว่า bias หน้า buy เนี่ยของ H1 เนี่ยหรือว่าของ order flow เนี่ยมันสามารถรอ confirm ได้นะ แต่ว่าถ้าเราไปดูดีๆใน time frame ย่อยนะครับ หรือว่า time frame กลางเนี่ย มันบอกเราว่า มันจะไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาแตะตรงนี้นะครับตอนที่เขาแตะตรง order flow แรกตรงนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ากราฟเนี่ยดึงขึ้นไปนะครับดึงขึ้นไปโดยการที่เคลื่อนที่เป็นทฤษฎี down แต่ว่า demand ตรงนี้นะครับกลับรับเอาไว้ไม่อยู่หรือว่าแพ้ไปนั่นเองนะครับ เป็น flip zone เนาะทีนี้หลังจากที่เขา flip เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมานะครับ เขา ลงมานะครับลงมาโดน order block ตรงนี้ใช่ไหมอย่างที่ผมวาดไปเมื่อกี้แล้วเพิ่งลบออกไปนะครับ พอเขาลงมาโดนเนี่ย เขาก็มีการนะครับพักตัวแล้วก็ลงมานะครับไอจุดเนี้ยคือจุดที่เรารอ change นะถ้าเป็น SMC ปกติเนาะแต่ว่าถ้าใครใช้ minor swing นะครับหรือว่า fail swing เนี่ย คุณจะได้ change character ตั้งแต่ point นี้ละตั้งแต่ point ตรงนี้ละซึ่ง point ตรงเนี้ยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าพอมัน change นะครับพอมัน change ก็คือว่าเราเนี่ยเห็นว่ามันมี demand flip ด้วยนะครับก็คือ มันจะชนะ demand นี้ออกไม่พอนะครับตรงเนี้ยมัน change แล้วมันก็ชนะ demand ตรงนี้ออกไปด้วยนะครับซึ่งมันเนี่ยค่อนข้างมีโอกาสสูงมากนะตอนนั้นที่ผมเนี่ยอยากจะได้ bias ของหน้า sell นะครับแต่ยังไงก็ตามผมจะรอ confirm อยู่ดีซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาหลังจากที่ กราฟเนี่ยลงมา flip zone แล้วก็ change of character นะมันมี3 checklist ครบเลยนะครับ1มีการ change แล้วก็การ BOS ครับ2คือ มี supply นะครับหรือว่า order block หลังจากที่เขาเนี่ย change หรือว่า BOS ต่อนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น liquidity นะครับใครจะเพิ่ม flip zone เข้าไปอย่างที่ผมวาดให้ตรงนี้ก็ได้นะครับเป็น 3-4 checklist เนาะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยตั้งแจ้งเตือนเอาไว้ในไลฟ์ตรงนี้แต่ point ก็คือว่ากราฟเนี่ยลงขึ้นไปไม่ถึงนะครับกราฟเนี่ย ลงมาถึง demand ตรงนี้ก่อนนะครับและจังหวะที่เขาลงมาที่ demand นะครับ จังหวะที่เขาลงมาที่ demand ตรงนี้ผมขอลบออกนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือกราฟเนี่ยฟอร์มตัวขึ้นไปนะครับฟอร์มตัวขึ้นไป จนทำ supply ได้ตรงนี้แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ sell ทันทีนะครับผมรออยู่นิดนึงเพราะว่า bias ของเราเนี่ยมันคือ bias ของฝั่งขาลงนะครับแต่ว่า up trend มันสามารถมองได้ด้วย demand ตรงนี้เหมือนกันซึ่ง demand ตรงนี้มันมายังไงทั้งที่ผมเนี่ยบอกกับทุกคนว่าเอ้ย ด้านซ้ายเนี่ยเรามองเห็นว่ามันเป็น flip ใช่ไหมล่ะ หรือว่าฝั่งหน้า sell เนี่ยมันชนะไปแล้วนะครับ ทีนี้ แล้ว demand มายังไงถ้าผมมองหน้า sell คำตอบก็คือว่าถ้าคุณซูมเมาส์ออกมานิดนึงนะครับ คุณจะเห็นนะครับใน H1 ว่ากราฟเนี่ยณตอนนั้นนะครับณตอนนั้นเนาะยังไม่ใช่ปัจจุบันถ้าปัจจุบันเนี่ยมันเป็น flip ไปแล้วนะครับโซนตรงนี้แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยกราฟเนี่ยมันมองเป็น liquidity sweep ได้อยู่นะครับหรือว่าการแค่กวาด liquidity นะครับแล้วก็อาจจะดึงกลับขึ้นไปเนาะอันนี้เป็นสาเหตุที่ demand นี้เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าเรามองแบบปิงปองนะครับฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยเราก็สามารถ buy ขึ้นไป sell ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือตรงนี้ เป็น demand เนาะหลังจากที่เขา liquidity sweep แล้วก็ขึ้นไปที่ supply ซึ่งสุดท้ายแล้ว มันก็จะใช้เป็นการ confirm ได้เช่นเดียวกันแต่ผมเนี่ยไม่ได้ buy มาตรงนี้เนาะผมเนี่ยไปรอ sell ที่ตรงนี้นะครับสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะเพราะปกติ supply ที่ผมรอนะมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้ใช่ไหม สาเหตุที่ผมไป sell ด้านบน supply ใหม่ตรงนี้นะครับเกิดจากนะครับกราฟเนี่ย ขึ้นมานะครับพักตัวแล้วเอา supply นี้แล้วก็ร่วงลงไปแทนซึ่งถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับตรงนี้คือฟิโบนัชชีของผมเนาะโซนด้านบนตรงนี้นะครับ ทั้งกรอบด้านบนตรงนี้เลยคือ โซนที่ราคาคุ้มค่านะครับ แล้วทีนี้กราฟเนี่ยขึ้นไปรับโซนที่คุ้มค่าเสร็จแล้วนะครับ กราฟก็ทำยังไงครับ เคลื่อนที่ลงเป็นทฤษฎีดาวเลยครับ ตรงนี้ ขึ้นไปโดน supply บนแล้วก็ สร้าง supply แล้วก็ขึ้นมารับอีกนะครับ คือ checklist ครบทุกอย่างเลยนะเนี่ย ทั้ง supply แรกแล้วก็ supply ที่2นะครับ supply ที่ 2 ก็มี checklist ของ liquidity เหมือนกันนะครับ ครบทุกอย่างเลย เป็นสาเหตุที่ผมเนี่ยอยากจะเสี่ยงในส่วนของ supply นี้นะครับ supply ใหม่ที่มันเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่า supply ใหม่ที่มันเกิดขึ้นก็มี checklist ครบเหมือนกันนะครับ เนี่ยกราฟมีการบอสต่อมาเหมือนกันเนาะ ตรงนี้ ปึ้ง และอะไรครับ และมี supply เกิดขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของ liquidity เนี่ย ถ้าเป็น M1 นะครับ มันจะมองเห็นชัดเจนเนาะที่เป็น inducement นะครับ แบบนี้ และทีนี้มันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ยกด sell นะ ที่ supply ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง SL เผื่อไว้ด้านบนนะครับ ส่วน TP เนี่ย ผมตั้งประมาณ 1 ต่อ 3 นะครับ fix เอาไว้นะ เพราะว่าใจเนี่ย ผมอยากจะลองออเดอร์นี้เป็นแบบ forward test นะครับ ก็เลยจะปล่อยให้ RR เนี่ยเป็นแบบ fix เอาไว้นะครับ1ต่อ 3 ตรงนี้ หลังจากที่กราฟเคลื่อนที่ไปนะครับ มันก็ลงมา TP เลยอย่างรวดเร็วเนาะอ่ะโอเคสำหรับใครที่ฟังแล้วงงๆนะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปคร่าวๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะอ่ะในส่วนของการสรุปแบบ เข้าใจง่าย นะครับ ย้อนกลับมาที่เริ่มต้นเลย ก็คือผมเนี่ย bias นะครับว่า กราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้น ในมุมมองผม แต่ว่าณสวิงตอนนั้นนะครับณสวิงชุดนี้กราฟเนี่ยกลับเป็นขาลงนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือผมจะรอให้เขาเฉลยนะครับว่าเขาจะขึ้นหรือว่าเขาจะลงโดยการที่ รอว่ามันเนี่ย จะ flip โซนเราออกไปได้ไหมนะครับ ซึ่งโซนเราก็คือจะเป็น order flow ตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้พอกราฟเฉลยนะครับว่าพอมันโดน order block นะครับหรือว่า order flow ตรงเนี้ย กราฟเนี่ยมีการเด้งด้านซ้ายตรงนี้จริงนะครับกราฟมีการเด้งขึ้นไปด้านซ้ายตรงนี้จริง และนะครับลงมา พร้อมกับ flip demand นะครับหรือว่า order block ที่มันเกิดใหม่ตรงนี้ และตรงนี้ออกไปด้วยนะครับ ทีนี้มันก็เลยทำให้ผมเนี่ย โอเค รู้แล้วว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นเทรนขาลงนะครับ ผมก็เลยจะ bias นะครับ โดยโซนที่ผม bias ไว้ก็คือด้านบนสุดนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะได้โซนที่มันคุ้มค่าที่สุดก็คือตรงนี้เนาะ RR เนี่ยมันจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า SL เนี่ยมันค่อนข้างแคบนะครับ ถ้าเทียบกับโซนด้านล่างที่เปิดลงเปิดเข้าไปใหม่นะครับ ซึ่ง ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมเนี่ย ตกรถนะครับที่ข้างบน แต่ว่าพอผมเนี่ยย้อนกลับมาเปิดกราฟดีๆเนี่ยผมก็มองเห็นว่า อ๋อโอเค ไอโซนตรงนี้นะครับกดผิดนะ ไอโซนตรงเนี้ยนะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันที่ผมเนี่ยรอนะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกัน ทีเนี้ยผมก็พลาดแล้วตรงเนี้ยพลาด1นะครับ ตรงนี้ก็พลาดอีก1นะครับ แล้วผมมาเปิดกราฟอีกทีนะครับ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มเนี่ยผมก็มองเห็นอะไรครับ ผมมองเห็น order block ตรงนี้ละแล้วผมก็ sell ตรงนี้ไปเลยนะครับ มันก็ทำให้เกิด setup นี้เกิดขึ้นเนาะหลังจากที่ผมรอนะครับในฝั่งของ up trend เนี่ยเพราะตอนแรกเราไปแอบฝั่งของ up trend หรือว่าขาขึ้น ทีนี้หลังจากที่มันโดน order block ขาขึ้นจริงๆ หรือ order flow ขาขึ้นจริงๆเนี่ยกราฟบอกว่าขาขึ้นเนี่ยไม่ผ่านนะ เพราะว่าขาขึ้นเนี่ย demand แพ้เลยทั้ง 2 อันนะครับ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาก็คือกราฟเนี่ยทิ้ง Setup SMC Basic ทั่วไปนะครับประมาณ 2-3 setup เลยก็คือตรงนี้ 1 นะครับ ตรงนี้อีก1นะครับที่ผมกากบาทไว้เนี่ยที่ผมมาไม่ทันเนี่ยอันนี้คือ Setup SMC เนาะอันนี้เราสามารถใช้ confirm ได้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอันเลย แต่ว่าผมมาได้ setup มาสุดท้ายนะครับก็คือตรงนี้ที่1ต่อ 3R เนาะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครสงสัยตรงไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์ดูได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปตอบเองเลยนะฮะหรือว่าผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยก็อาจจะมีความรู้แล้วก็แชร์กันได้นะ หวังว่า community ของเราเนี่ยจะดีพอที่จะช่วยให้ทุกๆคนที่ไม่เข้าใจในคลิปนี้ ได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เนาะผมอาจจะอธิบายแปลกๆไปนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยมันมีการ add on order flow เข้ามาซึ่ง order flow เนี่ยไม่ได้อยู่ใน SMC ฉบับเด็กไทยที่ผมลงไว้ตั้งแต่แรก แล้วก็มันมีการ confirm เข้ามาที่ SMC ฉบับเด็กไทยเนี่ยพูดเอาไว้แค่นิดเดียวนะครับ ผมก็เลยเข้าใจนะครับสำหรับพี่ๆที่ดูแค่ SMC ฉบับเด็กไทยอย่างเดียว หรือว่าดูแค่ SMC ปกติอย่างเดียว แล้วก็ไม่รู้จักการ confirm นะครับผมก็เข้าใจได้ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามีคำถามตรงไหนไม่เข้าใจอะไรยังไง ก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะครับ หรือว่าไปดูไลฟ์สดย้อนหลังที่ผมพูดเอาไว้ก็ได้เนาะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ Have a good trading day ผมนายแมนรันเทรนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม